ฮัลโหล โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขึ้นไป สักครู่ครับพี่เออผมผมเมื่อก่อนนี้ไม่มีอันนี้
เชิญ ครับผม
นะครับวุ่นวายไปหมดจนกระทั่งผมมามาใส่ประตูน้ำอันเนี้ยแล้วผมก็พบว่าถ้าผมบล็อกประตูน้ำนี้ปุ๊บอะปัญหามันหาย
อ๋อครับผม
ผมก็เลยเริ่มเริ่มเจาะทีนี้ไอ้ประตูน้ำตรงนี้มันเข้าบ้านหลัก
อือฮึ
ตอนนี้ผมมีบ้านหลักกับครัวปรากฏว่าห้องครัวเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่กับเส้นนี้
ครับผม อือฮึ
ห้องครัวขึ้นกับเส้นอื่นผมแน่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเส้นนี้
อือฮึ
นะครับเข้าไปแล้วก็เส้นนี้น่าจะเป็นเข้าบ้านหลักเส้นเดียวเลย ผมมั่นใจตอนนี้ว่ามันขึ้นอย่างนี้แน่ผมก็เลยเจาะนี่เลยฮะเจาะมาถึงตรงนี้แล้วผมไม่อยากเจาะเพิ่มแล้วผมก็เลยพยายามที่จะทำบายพาส
อืม ครับผม ครับผม อือฮึ
ผมก็ <coughs> ผมก็มาเจอว่าผมก็มาเจาะนี่เพิ่มเป็นหลังห้องน้ำกะจะทำบายพาสเส้นใหม่เลยปรากฏว่าก็ก็ไม่เจออีก
อือฮึ อือฮึ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสักครู่นะ
เชิญครับผมเชิญครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องมือก่อนเนาะ
ตามสบายเลย ได้ครับ
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กันที่พนัสนิคมนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าคุณลูกค้าเนี่ย เจาะบ้านกันหมดแล้วนะครับก็พยายาม พยายามทุกวิถีทางนะครับขุดหมดแล้ว นะครับ ขุดทุกอย่าง นะครับขุดรื้อหานะครับ ก็ make yourself นะครับ ก็ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ตอนนี้ยังไม่มั่นใจนะครับเราก็ ลูกค้าก็พยายาม ครับ ชอบความพยายามลูกค้านะครับ พยายามจนสุดความสามารถ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งจะมีส่วน ต่อเติม นะครับ เข้าบ้านหลัก เข้าบ้านใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเขาจะไปส่วนไหนกัน โอเคครับ ทำการซ่อมเสร็จแล้วเมื่อแรงดันสมบูรณ์ เราอาจจะพบแผลที่สอง
อืมอืมอืม
นะครับหรือแผลที่สามแผลที่สี่ไปตามลำดับ
ครับ ครับ
นะครับ
โอ้ สักครู่นะครับเดี๋ยวผม
อีถ้าอัพสุดแล้วยี่สิบเจ็ดครับ ครับ เอาไว้ ไม่โดดเรียนอยู่นะ
ผมคิดว่าจุดรั่วน่าจะอยู่ใต้พื้นนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ใต้พื้น
โอ้
ตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งของโถปัสสาวะ ท่อน้ำดีของท่อน้ำดีของโถปัสสาวะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วมันวิ่งเข้าไปด้านนี้เอ่อ
ครับ
ถ้าจะท่อเข้ามันน่าจะท่อเข้าอยู่ประมาณนี้ ถ้าจะเข้าต้องเข้าอยู่ประมาณนี้พี่ครับรบกวนขอเอ่อไม้กวาด รบกวนปิดแอร์เครื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับ พี่ยืนได้นะพี่ยืนข้างหลังผมพี่จะเห็นมิเตอร์ตามตามผม
อ๋อไม่เป็นไร
พี่มายืนข้างหลังผมได้
ครับครับ
พี่มายืนตรงนี้ได้เลย
ไม่ดู
มันว่าผมว่ามันไม่เจอผมคิดว่ามันเข้าในนั้น
แนวท่อลงตรงนี้
แจ๋วเลยครับ ได้
อันนี้สีส้มนิดเดียว
มันไม่ได้ดังต่อเนื่องถูกไหม
ใช่ครับมันจะดังฟลับฟลับ
ครับแล้วก็หยุด
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
จะเป็นแรงหน่อย ผมไม่ได้ยินกับพี่นะ
ครับ
ตรงนี้จะแรง
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเดี๋ยวผมขอฟัง ตรงนี้ไม่ได้ยินแต่ตรงนี้ได้ยิน
ครับครับพี่นิดนิดป๊อปป๊อป
อือฮึ อืมใช่ครับผม
ป๊อปป๊อปอย่างนั้น
เอาหลบให้เอาหลบให้พี่ โอเค อืม อ่าโอเคครับ นะ โอเคครับ อ่าวันนี้เราอยู่กันที่เอ่อพนัสนิคมชลบุรี นะครับก็เรียบร้อยนะครับพบจุดน้ำรั่ว นะครับก็ อ่า เดี๋ยวลูกค้าทำการซ่อมต่อไปนะครับ ผมซ่อมไม่ไหว <laughs> นะครับมามานี้มาคัน รถส่วนตัวด้วยไม่ได้มารถงานเนาะอ่าโอเคครับมาช่วยให้ลูกค้าก่อนลูกค้ารื้อรอบบ้านแล้ว นะครับก็ครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเองานสำรวจน้ำรั่วนะครับหรือวิธีหาน้ำรั่วนะครับสำหรับท่านใดที่พบปัญหาก็อย่าลืมครับ ท่านใดที่มีเพื่อนมีพี่น้องที่พบปัญหาก็อย่าลืมบอกบอกต่อกันนะครับหรือจะแชร์กันต่อไปก็ได้ด้วยความขอบคุณครับ อย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ โอเค